ตามยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี โดยการบูรณาการความร่วมมือของส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนทุกภาคส่วน รวมพลังกันเพื่อทำนุบำรุงสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ เพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้นำนโยบายรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติ โดยดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการนำเสนอและแก้ไขปัญหา ชุมชน สังคม มีความสงบเรียบร้อย ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ ส่งเสริมวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว เพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยมอบหมายให้พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขับเคลื่อนโครงการ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 2564 และ 2565 ที่ผ่านมา มีการอบรมเครือข่ายประชาชนไปแล้วกว่า 371,063 คน และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 อยู่ระหว่างอบรมเครือข่ายประชาชนที่เป็นผู้นำและผู้มีบทบาทในสังคมทุกสาขาอาชีพ จาก 1,483 สถานีตำรวจทั่วประเทศ สถานีตำรวจละ 50 คน รวม 74,150 คน เมื่ออบรมเสร็จสิ้นแล้ว จะมีเครือข่ายประชาชนจำนวนทั้งสิ้น 445,213 คน ทั้งนี้เครือข่ายประชาชนที่ผ่านการอบรมแล้ว จะเป็นผู้เสนอความต้องการและสะท้อนปัญหาในทุกด้าน ได้แก่ ด้านสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ความขัดแย้ง และปัญหาอื่นๆ มายังตำรวจที่ทำหน้าที่ประสานงานเครือข่าย แล้วนำเสนอคณะกรรมการระดับสถานีตำรวจ ซึ่งมีหัวหน้าสถานีตำรวจเป็นประธาน ดำเนินการแก้ไขปัญหา หากแก้ไขปัญหาไม่ได้ ให้เสนอไปยังคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับอำเภอ ซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธาน หากยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ให้เสนอไปยังคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และผู้บังคับการตำรวจภูธรในจังหวัดเป็นกรรมการ และหากแก้ไขปัญหาไม่ได้ คณะกรรมการจังหวัดจะเสนอเรื่องไปยังกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหา แล้วให้ตำรวจภูธรจังหวัดรายงานให้กองบัญชาการหรือตำรวจภูธรทราบ และรายงานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อรวบรวมความต้องการ และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไปยังรัฐบาล เพื่อตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนต่อไป ตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 หน่วยได้รายงานปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนจำนวน 19,069 เรื่อง หน่วยแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้นจำนวน 18,895 เรื่อง ปัญหาด้านสังคม 14,326 เรื่อง ด้านเศรษฐกิจ 647 เรื่อง ด้านสิ่งแวดล้อม 2,838 เรื่อง และด้านความขัดแย้ง 1,258 เรื่อง โดยมีปัญหาที่อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขอีก 174 เรื่อง โดยแยกการดำเนินการของหน่วยดังนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความมุ่งหวังว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวจะประสบผลสำเร็จ เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ แก้ไขปัญหาความต้องการและความเดือดร้อนของประชาชน ชุมชนสังคมมีความสงบเรียบร้อย ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ ส่งเสริมวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ดังนั้นสถานีตำรวจและข้าราชการตำรวจทุกนายจะต้องดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องจริงจังให้เห็นผลเป็นรูปธรรม เพื่อให้ประชาชนและสังคมมีความเชื่อถือ เชื่อมั่นศรัทธาต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติสืบไป
ขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีนโยบายให้ตำรวจเข้ามาแก้ไขปัญหาชุมชน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ โรงเรียนมีสภาพผุพังอาคารเรียนทรุดโทรมนะครับ แล้วก็ข้างหน้าโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ได้เข้ามานะครับ พัฒนาอาคารเรียน ซ่อมแซมอาคาร ทาสีอาคารนะครับจนสภาพดียิ่งขึ้น ได้มีการติดกล้องวงจรปิด สร้างทางม้าลายหน้าโรงเรียนนะครับ จนโรงเรียนนะครับได้รับรางวัล โรงเรียนสะอาดปลอดภัยระดับดีเลิศนะครับ ของเขตพื้นที่การศึกษา
พี่น้องประชาชน ชาวตำบลบรรท้ายและโคกขามเนี่ย ผมประทับใจนะครับ ในคำพูดของท่านเนี่ย ผมฟังไปแล้วก็ ขนลุกไปเลยนะครับ ผมอยากเห็นตำรวจนะครับ เป็นเช่นนี้นะครับ เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความรู้สึกของผมด้วย ทุกคนคงรู้สึกเหมือนผม
ทางตำรวจ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบูรณาการเกี่ยวกับ ความปลอดภัยก็ดี การรับข้อมูลข่าวสาร หรือ สิ่งที่ชาวบ้านได้รับ ความเดือดร้อนแล้วต้องการปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
บ้านโพธารามและชุมชนเครือข่าย หลายๆโครงการอย่างโครงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดทำให้หมู่บ้านโพธารามได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็โครงการของชุมชนไซเบอร์วิลเลจที่เขาก็ทำร่วมกับของสพแม่จันแล้วก็จนมาถึงณวันนี้ สตอกเกอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางบ้านโพธารามและก็ชุมชนเครือข่ายต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ที่ได้สั่งการให้ชุด ตรวจจราจร ที่มันได้กวดขันที่ของหมู่บ้านครับ แล้วก็ ที่ได้เข้า มาโดยสั่งการการจับกุมของละออนที่ว่ามีส่งเสียงดังใน หมู่บ้าน ตอนนี้นี่ ว่ามีเสียงดังละลดลงแล้วครับ
ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีนโยบายแก้ไขปัญหา ในชุมชน ซึ่งชุมชนบ้านสันดาบของเราได้ติด ตั้งกล้องวงจรปิด ในหมู่บ้านหลายจุด และติดตั้งไฟส่องสว่างในชุมชน เพื่อป้องกันอาชญากรรม เพื่อไม่ให้อาชญากรรมลดลง ซึ่งชาวบ้านมีความพึงพอใจมาก ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ